สวัสดีครับผมพบกับจงวิธีคนป่าพรุควนเคร็งนะครับหลังจากฝนตกหนักมาสองวันนะครับผมนี่พี่เบาผมก็ไปดูไตรดักปลามานะครับผม วันนี้ป้ามาดูปลาของพี่เบานะครับว่าทั้งหมดจะได้เท่าไหร่นะครับผม ก็ได้มากอยู่นะครับหลังจากเลงมานานนะครับฝนตกไม่ไม่ปลาก็ขึ้นตามน้ำมาแล้วนะครับผมก็เลยได้เยอะกว่าปกตินะครับนี่ก็ได้ประมาณสิบกว่ากิโลนะครับผมรอบนี้ ปลาดุกก็ตัวด้วยๆนะครับผม ที่ได้เดี๋ยวอดใจโลดสักนิดนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปเต็มๆนะครับไปดูใจกับปีบ่าวผมนะครับผมนี่ตัวนี้ใหญ่สุดนะครับปลาจะดูนะครับผมประมาณสามกิโลได้นะครับตัวนี้นี่ปลาดุกนี่ตัวด้วยๆนะครับผม เลยมาเลกันนะครับปลาดุก นี่นะครับผมปลาจะดู ตัวสามกิโลได้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวแยกปลาดุกโกนนะครับเลยตัวตัวได้เล่งอกนะครับผมโกตนนี่ปลาบูนะครับ นี่โกตนจริงนะครับผมตัวตัวเลยพี่จาน นี่ครับแยกเป็นปลาดุกนาโอนนะครับผมกับปลาดุกดำนะครับตัวตัวได้เล่งนะครับผมนี่ปลาปลูฟังนี่นะครับผมไม่ค่อยถนัดนะครับผมเพราะว่าคุณละพื้นที่กันกับที่ผมอยู่นะครับเลยตัวนี้นะครับผมผมว่าเราเราตรงตัวลู่ร่ามตัวลู่นะครับปลาดุกชุดนี้ ตัวใหญ่ๆนะครับผม เดี๋ยวสำหรับคุณที่ว่าไม่เคยเห็นนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปเต็มให้ดูนะครับผมเดี๋ยวไปดูได้กับปีบ่าวนะครับปลาปลูไม่เหมือนกับที่ผมดักอยู่นะครับผม เป็นเหมือนปลาอาเมรอนเลยนะครับฟังนู่น ผมไม่ชินพื้นที่นะครับก็เลยไปกับปีนะครับผมนี่นะครับแยกเต็ดเลียนของผม เลยตัวตัวได้เล่งอกนะครับปลาธรรมชาตินะครับผมไม่ใช่ปลาเลี้ยง นี่นะครับ นี่กุ้งแม่น้ำก็มีนะครับผมอันนี้ตัวหนังอย่างเล็กนะครับ ขึ้นมาตึงก็มีคนซื้อหมดนะครับผมปลาที่ได้มานะครับ เพราะว่าตัวด้วยด้วยนะครับ